สบายดีนะ สบายดีนะ เป็นคอนเสิร์ตมหากาพย์มาก3 ปีกว่าจะได้เจอกันนะ รอมา3 ปีกว่านี้ผมคิดว่า สมควรละ สมควรแก่การรอคอยพวกคุณจริงๆเลย จริงๆแล้วพวกเรารอพวกคุณนะ ใครถือบัตรไว้3 ปีชูมือหน่อย เดี๋ยวเลิกคอนเสิร์ตแล้วไปจุ๊บกันนะ3 ปีมันนานนะ กว่าจะมาถึงวันนี้คอนเสิร์ต The Last of Rock เล็กๆเนี่ย ย้อนกลับไป37 ปี โอ้โหตอนนั้น เรียนชั้นอะไรกันบ้างเนี่ย บางคน ลูกกี่คนแล้วเนี่ย5 คนแล้วใช่ไหม เราเริ่มส่ง ดนตรีร็อกเพลงของ MicRO จากรุ่นสู่รุ่น ผมคิดว่าทุกคนมีครั้งแรกแน่นอนเช่น มีแมวตัวแรก มีแฟนคนแรก ออกเดทครั้งแรก แล้วผมคิดว่าทุกคนครั้งแรกมีความทรงจำด้วยกันทั้งนั้นเลย ทุกคนครับ เมื่อ37 ปีที่แล้วเพลงนี้แหละคือเพลงที่ทำให้เรารู้จักกัน ทุกคนครับ วันนี้ทุกคน คือเจ้าของวง MicRo นะ เรา6 คนนี้เป็นแค่หน่วยรักษาความปลอดภัยให้วง MicRo พวกเธอนี่แหละคือเจ้าของวง MicRo อย่างแท้จริง สายตาเริ่มไม่ดี มองไกลๆไม่ค่อยเห็นแล้ว แต่หูยังดีอยู่ ขอเสียงเจ้าของวง MicRo ทุกคนดังๆหน่อย เป็นธรรมเนียมครับ เจ้านายมาวันนี้เจ้าของวงมานั่งกันเป็นหมื่นคนตรงนี้นะครับขออนุญาต ล่าไล่รายชื่อรปภ.ไมโครหน่อยครับ ซ้ายมือครับกีตาร์โซโล่ครับพี่อ้วนครับขอเสียงให้พี่อ้วนหน่อย ขอบคุณมากครับ เฮ้ยอ้วนเมื่อประมาณ 4 5 จะ 6 7 ปีที่แล้วก็ประโยคนี้นะ พูดยาวกว่าเดิมหน่อยได้ไหมเพื่อน
โอเค
โอเค
โควิด3 ปี ซ้อมหยุดซ้อมหยุด แต่พอวันนี้เห็นทุกคนมากันมากมายขนาดนี้ รักทุกคนเลยนะครับ
วันนี้เพื่อนผมพูดยาวได้มากกว่าเดิมเยอะมากนะครับ เฮ้ยยาวมากเพราะมากซึ้งมากเพื่อน คนต่อมาครับทุกคนครับขอเสียงให้พี่ออสมือเบสหน่อยครับพี่ออส MicRO
สวัสดีครับ ดีใจและยินดีมากครับที่เจอเพื่อนๆทุกคน3 ปีที่รอคอย สุดยอดครับ ว่าไงครับ รักทุกคนครับ รักเท่ากันหมดเลย
โอเคครับ ลำดับต่อไปครับลูกพี่พวกเราเองนะครับเป็นหัวหน้าวงด้วยนะครับมือกลองมาจากระยองส่งตรงมาเลยนะครับขอเสียงให้พี่ปูมือกลองหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอให้ดูคอนเสิร์ตอย่างมีความสุขและสนุกสนานกันครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าหลายปีมากครับกว่าจะได้เจอกัน ครั้งนี้เป็นความสุขที่ผมรู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
อีกคนหนึ่งนะครับไม่ใช่คริสติน่านะครับ เพื่อนผมเองครับทุกคนครับขอเสียงให้กบใจพบดันดีหน่อยมือโซโล่
ผม จะไม่ขอพูดอะไรเยอะ เพราะราตรีนี้เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน ประโยคเดียวเท่านั้น ทุกคนครับ ขอบคุณมากๆครับ
สั้นๆแต่ว่าซึ้ง ทุกคนครับสุดท้ายอยู่กับที่เลยออกมาด้านนอกไม่ได้แต่เป็นเบื้องหลังทำงานหนักมากขยันมากมาซ้อมมาก่อนทุกคนทุกครั้ง เป็นปีขอเสียงให้บอยมือคีย์บอร์ดเลยครับสันธาลาหะวัฒนวิทย์ครับ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนในวงนี้ตื่นเต้น มาตั้งแต่ 37 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ